สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะเบ็ดเตล็ดครั้งที่สามนะคะ เดี๋ยวเราเลือกไปสักห้ากล่องเลยนะ แล้วก็จะเอา mini dimoo ไปแกะสองซองนะคะ โฉมหน้าของกล่องที่เราจะแกะวันนี้นะคะ เริ่มแกะกันเลยค่ะ ไอ้ mini dimoo เนี่ยค่ะ จริงๆเราแอบส่องรูมาก่อนแล้วนะ เราส่องสีอ่ะ เรากลัวเราได้สีซ้ำอะค่ะ แต่มันก็ไม่ชัวร์นะ เพราะมันมีบางสีที่มันใกล้กันมากเลยอะ อาจจะซ้ำก็ได้ เพราะเราส่อง เพราะเราอยากเก็บซองที่ยังไม่แกะ เอาไว้แจกเพื่อนๆในโอกาสหน้าดีกว่าค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ตัวแรกนะ น่าจะเป็นรูปสีส้มตัวที่อยู่ตัวบนกลางใช่ไหมคะ คงไม่ใช่สีส้มอ่อนไอ้แถวล่างเนาะ ซองที่สองค่ะ ซองนี้เราส่องมาน่าจะได้สีน้ำเงินนะ แต่มันมีความคล้ายๆออกดำกับเขียวนิดๆน่ะ เย้ ได้น้ำเงินจริงๆนะคะ ต่อไปนี่ยากแล้วนะ เหลือสียากอ่ะ สีมันส่องยากมากเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะ ถัดมาเป็น collection yuki นะคะ yuki Evolution นะคะ เบอร์ศูนย์สี่นี่เดาว่าเป็นซีรีส์ที่สี่หรือเปล่าคะ เรา เราไม่แน่ใจนะ เพราะเราไม่เคยเก็บลายนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสมาชิกทั้ง สิบสอง ตัวนะ เขาไม่ได้มีรูปขึ้นให้ดูนะคะ เราเคยเห็น collection นี้ผ่านๆน่ะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าซีรีส์ไหนนะคะ ที่มันจะมีครึ่งตัวแบบมีเนื้อหุ้มอ่ะ มีหนังหุ้มอ่ะ อีกครึ่งตัวเป็นกระดูกมั่งเป็นอะไรเงี้ย ดูมันจริงๆก็แอบน่ากลัวนะคะ ถ้าเราได้เราอยากได้ตัวที่มันเต็มๆอ่ะ ไม่ต้องเห็นไอ้ภายในอะค่ะ ฮึบ โอ้ย สวยจังเลยค่ะ แวววาวมากเลยอะ ดีจัง ไม่ ไม่ได้ตัวที่แบบเห็นพวกกระดูกนะ ได้ตัวเต็มๆจริงๆด้วยค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้แต่น้ำหนักมันเบาๆนะ มันไม่ได้หนักนะคะ แวววาวมากเลย มันเป็นตัวอะไรคะเพื่อนๆ เหมือนปลาดาวก็เหมือน แต่ข้างหลังมีเกล็ดเหมือนไอ้ครีบ เหมือนพวกไดโนเสาร์ ตัวมันสีนี้เลยไม่เห็นไอ้หน้าตามเลยนะคะ เหมือนมันมี มันมีปากมีหน้าด้วยนะ แต่มองไม่ชัด เขาทำการ์ดสีแบบดูยากนะคะ ตัวหนังสือสีขาว อ่านยากยาก ชื่อ Golden Sand นะคะ ทรายสีทองนะ อันนี้ของจริงสวยกว่าในการ์ดเยอะเลยค่ะ กล่องที่สองค่ะ กล่องนี้นะคะ เราเคยแกะไปแล้วในครั้งก่อนๆนะ เราที่เราได้ตัวไอ้ shopping bag อะค่ะ อันนี้จะเป็น เอ่อ มิ migo นะคะ ซีรีส์ Naughty Boy นะคะ มาดูกันเลยจ้า เราจะได้อะไรเอ่ย อ่า ได้ไม่ซ้ำนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ เหมือนพันเป็นมัมมี่เลย แล้วมีหัวปูดด้วย เอ้ย ไม่ใช่หัวปูดที่เป็นผมเขา เพราะผมเขาจะมีจะงอย สะพายม้วนทิชชู่ด้วยนะคะ แปลว่าไอ้ที่พันตัวนี้ก็คงเอาทิชชู่มาพันเป็นมัมมี่นะ Tissue paper mummy นะคะ ยังมีของหลงอยู่ในซองนะคะ เป็นเป็ดนะคะ น่าจะอยู่บนไอ้ทิชชู่แหละค่ะ โอ้ ตามีแปะอะไรด้วยนะคะ เป็นน้องเป็ดสลัดตาเดียว น่ารักจังอ่ะ เหมือนจูงเป็ดอะค่ะกล่องต่อมานะคะ เปิดเป็น migo ต่อไปเลยนะ แต่ว่าคนละซีรีส์นะคะ อันนี้จะเป็นซีรีส์ Two Face Series นะคะ ซีรีส์นี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นแม่เหล็กนะที่หน้าเนี่ย ให้มันติดหน้ากากได้นะคะ ซีรีส์นี้จริงๆก็น่ารักเหมือนกันนะงุย ได้ตัวน่ารักอีกแล้วค่ะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวหน้ากล่องเลยนะ ใส่ชุด ชุดกระต่ายนะคะ แล้วที่มือเหมือนใส่ตุ๊กตามืออะ ไอ้ตุ๊กตาด้าน ด้านขวาของเขาอะ เหมือนเป็น เป็นตัวเขาเลยนะ ดูจากผมนะคะ อีก อีกด้านหนึ่งเหมือนจะเป็นตุ๊กตาหมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้หน้ากากของเขานะคะอ๋อ ด้านหลังก็คือจะมีแม่เหล็ก หน้าปกติเขาจะบึ้งๆหน่อยนะ เหมือนเซ็งอะ แต่พอเป็นหน้ากากก็คือจะเป็นหน้ายิ้มนะคะ ตัวนี้แอบติดยากเพราะว่าติด ติดนวมเขาว่าติดมือตุ๊กตาเขานะคะ ตัวนี้จะชื่อว่า Friends นะคะ ก็คงหมายถึงไอ้นวมไอ้ตุ๊กตามือที่เขาใส่อะ ถัดมาจะแกะ collection ที่ชื่อว่า Mousy Little นะคะ ซีรีส์ Modern Fairy Tale ลายนี้เราก็ไม่เคยมีนะคะ สมาชิกเขาเหมือนมีแต่คนแคระ อ๋อมีเจ้าชายด้วยนะคะ แล้วก็มี เอ่อ นายพราน ราชินี แล้วก็แม่มด อ๋อ มันมีคนแคระครบเจ็ดตัวเลยเนี่ย แปลว่าอันนี้มาจากเรื่องไอ้สโนไวท์นะคะ แล้วก็ตัวหน้ากล่องเนี่ยจะเป็นตัวเจ้าหญิงสโนไวท์ตัวนี้ก็คงเป็นหนึ่งในคนแคระนะคะ สีสวยดีอะ สีม่วงนะคะ ตรงหูนี่รู้สึกว่าทุกตัวเขาจะเป็นมีผ้าพันแผลหมดเลยนะ อันนี้ใส่แว่นแต่มีแต่โครงนะคะ ไม่มีกระจกนะ <laughs> ทำสวยดีนะคะ เออ collection นี้เราเราไม่เคยคิดจะสะสมเลยนะ แต่ดูแล้ว เออ สวยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคนแคระคนนี้เขาทำอะไรนะ เพราะดูจากไอ้กล่องเมื่อกี้ คนแคระแต่ละตัวเขาจะมีหน้าที่คนละอย่าง Violet Dwarf ออกเสียงยากจังเลยค่ะ ได้เป็นแก้วกาแฟมั้งคะ และอีกอันก็เป็นเหมือนบันไดนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเก้าอี้ แต่น่าจะเป็นบันไดนะ เพราะทุกตัวเขาทำงาน หรือตัวนี้จะอู้ถัดมาจะเป็น Goobi the KidFox นะคะ อันนี้เป็นซีรีส์ lil' Foxes Summer นะคะ ซีรีส์นี้จริงๆเราอยากซื้อยกบล็อกนะ มันน่ารักหลายตัวเลยค่ะ ซีรีส์นี้สงสัยจะเก่ามากนะคะ เพราะซองยังเป็นซองเหมือนซองรุ่นเก่าอยู่เลยนะ อุ้ย โคตรน่ารักเลยค่ะ น่ารักมากเลยอะ ใส่ชุดปลาฉลามนะ ถือนีโมด้วยนะ ปลาการ์ตูนนะคะ เป็นจิ้งจอกใส่ชุดปลาฉลาม อุ้ย น่ารักอะ ตัวกลมๆนะคะ โอ้ย ข้างหลังเป็นซิปด้วยอะ อุ้ย ตัวนี้ชอบมากเลยค่ะ Goobi the KidFox นะคะ ข้างหลังเป็นรูปปลาฉลาม แปลว่าแต่ละการ์ดแต่ละใบนี้ต้องไม่ซ้ำกันแน่เลย เขาชื่อบินนี่นะคะ เป็นถั่วเหรอ หรือว่ามันรูปลักษณ์เหมือนเหมือนถั่ว กลมๆนะคะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นเหมือนกระเป๋านะ กระเป๋าที่เขาสามารถใส่ไอตัว figure ไปถ่ายรูปที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ แวววาวเป็นสีรุ้งเลยนะคะ กระเป๋าสวยนะ มันกลมๆเหลี่ยมๆดีค่ะ เดี๋ยวลองใส่สักตัวนะคะ เอาตัวผอมๆหน่อย จะได้ใส่ง่ายๆแวววาวยันแท็กเลยค่ะ แล้วก็มีสายยาวไว้สะพายนะคะ ข้างในกระเป๋าก็มีโลโก้ แกะครบถ้วนสำหรับวันนี้แล้วนะคะ วันนี้เรารู้สึกว่าเราชอบทุกตัวเลยนะ สวยทุกตัวเลยอะ แล้วมันส่วนมากเป็น collection ที่เราไม่เคยมีด้วยนะคะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดก็เป็นตัวปลาฉลามนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ